ก็เดินทางอีกแล้วมื้อนี้สิพาเดินทางไปทางใดตามไปกับยายตาน้อยเด้
รถ
อ วิ่งในถนนเส้นทางอุดรสกล มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายตรงใดกะค่อยตามกันไปเนาะค่ะเนาะตอนนี้ชมวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆก่อน เดินทางมาก็บ่ไกลประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร ถึงแล้ว จุดหมายของเฮาฮอดแต่เช้าอยู่รู้สึกว่าแดดก็แจ่มอยู่ดอกข้างๆก็บ่เป็นบริเวณทุ่งนาเพิ่นเฮาก็มาถึงตรงนี้ประมาณเก้าโมงกว่าๆคนก็ยังบ่หลายดอก
โอ้
แต่ก็มีคนมาอยู่เด้น่ะอ่ะไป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 พุ่นละเส้นทางที่เฮาสิพาไป นี่ละตรงนี้ละที่เฮาสิพามา มาชมอีหยังหลายๆอย่าง หมู่บ้านนาคาเฮาเดินเข้าไปในหมู่บ้านนาคาทั้งโซนด้านหน้า ซึ่งมื้อนี้เพิ่นบอกว่าบ่แม่นวันเสาร์อาทิตย์คนก็บ่หลายปานใด สิ่งแรกที่เฮาเห็นเตะตาเลยเวลาเดินเข้ามานั่นก็คือรูปพญานาค สมกับชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านนาคานั่นล่ะ หมู่บ้านนี้ก็จะตั้งอยู่ภายในอำเภอเมืองอุดรธานีแหละ จะตั้งอยู่หมู่บ้านบ้านโนนขมิ้นว่าซั่นอยู่สุดท้ายบ้านเลยเด้อค่ะซึ่งพื้นที่บริเวณที่เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้านนาคานี่ก็จะอยู่ประมาณ สามสี่ ไร่ ขนาดเห็นแต่ทางด้านหน้ายังโอ้น่าชมแหมร่มรื่นดีปะเดินเข้าไปทางในพุ่นตามยายตาน้อยเข้าไปจะพาไปชมบริเวณทั่วๆไปของสถานที่ เดินเข้ามาด้านในก็จะมีมุมของร้านกาแฟคือกัน โอ้ น่ากินอยู่เด้อล่ะค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดให้บูชาดอกไม้เพื่อนำไปไหว้หรือว่าสักการะตามจุดต่างๆที่เราจะเดินพาเดินชมต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นจุดแรกที่เราพามาชมก่อนแวะชมก่อนคือ จุดรูปปั้นพญานาคเจ็ดเศียรเพิ่นก็มีชื่ออยู่ดอกอยู่ตรงข้างล่างเพิ่นเขียนบอกไว้อยู่เราจะพาชมความงามของพญานาคเจ็ดเศียรและก็บริเวณทั่วๆไปรอบๆนี้ อ่ะออกจากจุดนี้รู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็จะพาเดินไปอีกจุดอีกจุดหนึ่งจุดนั้นมีไฮไลท์เยอะแยะเดินไปตามร่มเงาของสวนมะพร้าวที่เพิ่นเฮ็ดปลูกไว้เป็นแนวเป็นแถวยาวไปนั่นล่ะค่ะ
เข้า
เดินมาทางด้านหลังนี่เห็นบ่ค่ะไฮไลท์อีกจุดแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ทางด้านหลังเดี๋ยวเราจะพาไปชมทางด้านหน้า
หนึ่ง
เอามา มาเบิ่งทางด้านหน้าของท้าวเวสสุวรรณบัดนี้ ก็จะเห็นรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณยืนตระหง่านพร้อมกับบริวารสวยงาม ในขณะที่เรากำลังถ่ายคลิปจะเริ่มมีผู้คนมากราบไหว้ขอพรแล้ว
ก็อยู่
ออกจากบริเวณรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณแล้ว
เรา
ก็จะพามาเบิ่งทางนี้ค่ะ คือตำหนักแม่ย่านาคี ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนเข้ามาในสถานที่นี้แล้วจะมาขอพรเพิ่นรอบๆบริเวณสถานที่นี้ก็จะโอ้สดชื่นว่าเถาะไป
รอบ
ตำหนักแม่ย่านาคีก็จะเป็นรูปปั้นของแม่ย่าทั้งสามองค์แรกที่เห็นก็จะเป็นแม่ย่าสร้อยศรีสุดาจันทร์ ส่วนองค์ที่สองก็จะเป็นแม่ย่าศรีปทุมมา ต่อมาองค์สุดท้ายก็จะเป็นแม่ย่ารัตนาวดี ออกจากตำหนักของแม่ย่านาคีแล้วเราก็จะพาเดินเลาะๆมาตรงนี้ เดินมาอีกทางหนึ่งบัดนี้ค่ะ ก็จะเป็นสระเลี้ยงปลาซึ่งเป็นปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆสีสวยงาม บัดนี้ก็เดินเลาะเลียบขึ้นมาทางนี่ล่ะนี่ ตรงปราสาทตรงนี้เห็นบ่เพิ่นก็จะสร้างเป็นรูปปราสาทแล้วก็มีพญานาคสองตัวอยู่ทางหน้า
บ่ค่ะ
เพิ่นก็ว่าอารักขาทางเข้าของปราสาทปู่ศรีสุโธ ก่อนที่เราจะเข้าไปในปราสาทปู่ศรีสุโธเราก็จะพาแวะขึ้นสะพานตรงนี้ไปก่อน
เรา
เอ๊ะๆๆคือคนคุ้นๆน้อยืนถ่ายรูปอยู่หั่นเออก็มานำกันนี่ล่ะว่า
เออ
เดินมาทางนี้ซะก่อนเห็นบ่คะสวยงามเป็นสะพานอ๋ออ้าวบ่แม่นสะพานลืมไปเป็นทางเดิน
นะคะ
ทางเดินตรงนี้สิไปสุดทางใดเราสิพาไปเบิ่งเด้อบัดนี้ตามมาตามมา ถ้าเรามองไกลๆก็จะเห็นแล้วว่าจะเป็นเหมือนกับรูปปั้นเนาะค่ะเนาะแม่นแล้วค่ะตรงนี้ล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าเป็นรูปปั้นของนางอัปสรสราว่าซั่นเราก็เลยพามาแวะเบิ่งมาฮอดมาจอดมาถึงแล้วเราก็ว่าโอ้ไปขอพรจากเพิ่นก่อนนะแม่นางอัปสรสรานี่นะ
แม่น
ออกจากขอพรแม่นางอัปสรสราแล้วเราก็เดินกลับออกมาพร้อมกับให้ชมบรรยากาศสวยๆงามๆรอบๆบริเวณนั้นเดินลงมาทางด้านหน้าบัดนี้เราสิพาเข้าไปในปราสาทปู่ศรีสุโธมาตามมาค่ะ
ตาม
สิพาไปขอพรปู่ศรีสุโธบัดนี้ ตรงหน้าบันไดทางที่จะขึ้นไปสู่ปราสาทของปู่ศรีสุโธก็จะมีรูปปั้นพญานาคสองตัวตั้งตระหง่านอยู่เป็นที่น่าเกรงขามเฮาก็พาเดินเข้ามาเรื่อยๆเพื่อจะเข้าไปสู่ในปราสาทเนาะในขณะที่เฮาเดินเข้าไปนั้นเอ๊ะหน้าคุ้นๆเดินสวนทางออกมาอีกแล้ว
โธ
<laughs> มานำกันนี่ล่ะค่ะ เข้ามาด้านในปราสาทของหลวงปู่ศรีสุโธก็พามาไหว้ขอพรหลวงปู่ศรีสุโธคือว่านั่นล่ะ เมื่อไหว้ขอพรเป็นที่พอใจแล้วเฮาก็เดินทางออกมาข้างนอก พามาให้ชมพามาให้เห็นบริเวณรอบๆสถานที่แห่งนี้
พอก
ในการเดินชมในบริเวณแห่งนี้ถ้าเฮาเมื่อยก็จะมีลานนวดอยู่เด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ อยู่ทางด้านข้างๆนี่ล่ะถ้าเมื่อยก็หยุดนวดก่อนจะกลับบ้านน้องข้าวตังก็บอกว่าขอเลี้ยงปลาจักหน่อยแหน่
ได้
เดินชมเป็นที่พอใจแล้วตัวเฮากลับบ้านเท่านั้นแล้วบัดนี้
ไป
คลิปการท่องเที่ยวหมู่บ้านนาคาก็จบไว้เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าจ้า
เจอ